Fighting out of Ubon Ratchathani, Thailand. Give it up for สมหวังสามชัยวิเศษสุข
วันนั้นนี่ต่อยกันเป็นคู่ชิงแชมป์มวยรอบครับนี่คือหนุ่มจากอุบลราชธานีครับ สมหวังสามชัยวิเศษสุขครับ ถือว่าเป็นขุนเข่าแดนดอกบัวได้เลยครับคนนี้ครับ วงในดีแข็งแรงเหนียวแน่นใช้ได้ครับ
และจากมุมน้ำเงินครับสมหวังสามชัยวิเศษสุข นี่คือศิษย์รักศักดิ์อินเตอร์ from Thailand.
สตอพันเดือดจากนครศรีธรรมราชครับ รวดเร็วร้อนแรงครับสำหรับฟอร์มของเขาศิษย์รักศักดิ์อินเตอร์ ชิงชนะเลิศในมวยรอบวันนั้นครับ
ศิษย์รักศักดิ์อินเตอร์
ใครจะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ครับไปตามดูกันได้
ซ้ายมือครับ มุมแดงครับศิษย์รักศักดิ์อินเตอร์จากนครศรีธรรมราชครับส่วนขวามือครับ สมหวังสามชัยวิเศษสุขครับจากอุบลราชธานีอ่ะสิงห์อีสานกับเสือใต้ครับโอ้โหสงครามวงในเลยครับเปิดมา
ดูครับใครกระทุ้งได้เหนียวแน่นกว่ากันครับ จะสมหวังเหมือนชื่อไหมครับ สมหวังสามชัยวิเศษสุขกางเกงน้ำเงินโอ้โหแต่ว่าเข่าแหลมจริงๆครับศิษย์รักปล้ำวงในแม่น่าจะเป็นมวยทางเดียวมวยทรงเดียวกันเลยครับ ประเภทบูวงใน
ก็ต้องดูแล้วครับวัดความแข็งแรงครับ โอ้โห
โอ้โห
แข้งดีครับโอ้จับมาเสียบเลยครับศิษย์รัก
วันนี้อาจจะเสียเปรียบเรื่องของช่วงชกส่วนสูงเลยครับ สำหรับสมหวังเพราะฉะนั้นต้องเดินเข้าติดตัวครับ มีทั้งหมัดทั้งแข้งครับวันนี้ศิษย์รัก โอ้หลุดโดนครับเต็มแข้งครับแข้งขวา กินอิ่มครับ
โอ้โหเสียบซ้ายครับ
แต่เรื่องความเก่าประสบการณ์นี่ถือว่าพอๆกันเลยครับอยู่ที่จังหวะแล้วครับใครจะ เห็นมากกว่ากัน
ศิษย์รักเนี่ยน่าจะได้เปรียบในเรื่องของส่วนสูงครับลอยกว่าครับแข้งขายาวกว่าครับ
เขาบอกว่าออกอะไรมันก็เห็นชัดเลยครับ
ดูครับงัดกันอยู่ครับประลองกำลังกันครับ จับ ยังตีไม่ได้ครับหัวซ้ายครับ อ่ะสมหวังขยับ โดนแข้งขวาของศิษย์รักเข้าไปอีกครับ
เข่าดีครับ โอ้ต่างคนต่างตีครับชิงจังหวะกันเลยครับคู่นี้
โอ้โหมีเข่าครับทั้งคู่ครับ ต้องดูว่าใครตีแหลมตีเจ็บกว่ากันครับ
แข้งขวาดีครับสมหวัง ศิษย์รักไม่ต้องรีบครับค่อยๆเดินเข้ามาหัวขวายังติดบัง น่าจะต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมบู๊เลยครับสมหวังครับ
โอ้ศิษย์รัก ยังไงครับวงใน อุ้ย
แม่ตีแรงตีเจ็บจริงๆครับ เดินเข้าไปต่อครับสมหวังครับโอ้โหตอนนี้เครื่องมันเริ่มติดซะแล้วเจอแข้งขวาของศิษย์รัก
แข้งซ้ายก็มีโอ้เตะได้สองแข้งครับศิษย์รัก โอ้วงในคนละทีครับ
โอ้หวังลุ้นจากวงในเลยครับสำหรับสมหวัง
โอ้ไม่ง่ายครับ
แต่กว่าจะเดินเข้าไปนี่ก็โอ้โหก็ต้องรับก่อนแล้วครับ
ก็ช่วงสั้นกว่าครับต้องลงทุนครับสมหวัง
เข้าไปกอดยังไม่ได้เปรียบครับเพราะว่าศิษย์รักนี่ก็สู้มือดีเหลือเกิน ผ่านยกแรกครับ
โอ้แกชูมือมั่นใจเลยครับ <laughs> ได้ยินเสียงระฆังปุ๊บชูเลยครับสมหวัง
ไปดูไฮไลท์ครับยกแรก โอ้โห หวดเข้าเต็มชายโครงครับ หลุดครับเจอแข้งขวาคืน
โดน
แหมเต็มหน้าแข้งเลยครับแข้งนี้ ต่างคนต่างตีครับ
คนละที ก็ถือว่าใกล้เคียงครับผ่านยกแรกไปครับ อ่ะ ยังเหลืออีก2ยกครับดูว่าใครจะไปได้ไกลกว่ากันครับ รัด
ประกบในเลยครับโอ้สมหวังครับ
โอ้ศิษ
รัดแบบนี้ไม่ได้เปรียบครับ
ย์รักก็ไม่ยอมให้ตีฟรีครับโอ้โหแล้วกดลงมาดูครับตั้งกำแพงคาไว้อีกครับ
ต้องดูจังหวะดีๆนะครับสมหวังเวลาเข้าไป เจอเลยครับโอ้ก้าวเสียป้ายหน้าป้ายหน้าตีได้ไหมหากบิด ไม่ชัดเจนครับ
โอ้ย ก็ขืนสุดฤทธิ์นะครับสมหวัง ไปโดนคืนอีกครับ โอ้เหมือนแทงเข่านี่จังหวะของศิษย์รักจะ ดูมีน้ำมีเนื้อกว่าครับ สมหวังต้องเน้นกว่านี้อีกหน่อยครับ
คู่นี้เป็นสงครามวงในกันเลยครับ ขยับโอ้โหเสียจังหวะครับเข้าไปกอด ศิษย์รักนี่ก็ ไม่ยอมให้ตีฟรีๆไม่ยอมให้ตีง่ายๆแบบนี้ครับเด้งตีก่อนเลยอัดเข้าไป โอ้แต่งตัวนานเลยครับสมหวัง
ต้องแต่งตัวให้เร็วกว่านี้หน่อยครับสมหวัง
และตัวเล็กกว่าด้วยครับ มันต้องคิดเร็วทำเร็วเลยครับ
สมหวังเองก็ยังตีเข่าไม่ชัดนะครับ ศิษย์รักเองถึงจะไม่ชัดแต่ก็ดูตำแหน่งการจับเนี่ยได้เปรียบครับ
เข้าไปเจอแข้งซ้ายเลยครับเอาถึงตัวครับสมหวัง
เนี่ยครับ ดูลักษณะ การรัดนะครับของศิษย์รักครับสมหวังนี่ยัง ไม่เข้าเหลี่ยมครับ
โอ้ถ้าจะมาวงในแบบนี้นี่ ศิษย์รักได้เปรียบบานเบอะเลยครับ
โอ้แต่ใจกันนี่สุดยอดจริงครับสมหวังครับ ไม่มีย่อท้อครับดูครับ
ประเภทมวยพันบูเลยครับ แม่และปะทะไปปะทะมานี่ต้องดูครับว่าใครจะหมดก่อนโอ้แข้งขวาครับเต็มๆเข้าถึงตัวก่อนโอ้ชิงตีก่อนเลยครับศิษย์รัก้
โอ
ตีเข้าไป
เน้นๆครับโอ้สมหวังจะถอดหนี เหนื่อยครับ
โอ้อาการออกเห็นได้ชัดครับยกนี้
โอ้หายใจทางปากแล้วครับสมหวัง โอ้ศิษย์รักนี่มาถึงป้ายอีกแล้วครับป้ายหน้า
โอ้แต่ใจสู้จริงๆครับไม่มีย่อท้อครับ สมหวังสามชัยวิเศษสุข
ตีอีกครับโอ้ย
คือจังหวะที่จะรัดเนี่ยนะครับศิษย์รักนี่ชิงตีก่อนเลยครับออกก่อนเลย ทำให้จังหวะของสมหวังนี่มันก็โอ้โหยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ครับ โอ้ยได้ฮุกซ้าย
โอ้ยอ้าวได้หมัดครับอ้าว แม่แต่มาถึงตัวศิษย์รักแกก็คว้าก่อนนะครับ โอ้ สมหวังเร่งอีกเข้าไปโดนอีกครับโอ้โห แต่แกมั่นใจครับ
<laughs> มั่นใจเอาว่าไงก็ว่ากันครับ
<laughs> ยังเหลืออีกยกครับดูภาพช้ายกที่2ครับเนี่ยครับเตะติดบังโดนแข้งขวาสวน เด้งตีก่อนครับสมหวัง ศิษย์รักตีคืน โอ้แข้งขวานี่เต็มๆครับ
ออกแรงเยอะกว่าเลยครับสมหวังครับ ลุยกันเลยครับตั้งแต่วินาทีแรกครับวงใน ใครคือเจ้าวงในครับคู่นี้ จะเป็นศิษย์รักหรือว่าจะเป็นสมหวัง แข้งขวาโอ้โหหัวสลับแข้งเลยครับ
โอ
ปากซอ้งอีกต่างหาก
ย เสียบยัดไส้
ยัดไส้
โอ้สมหวังยังไงครับ คือตำแหน่งการจับแล้วมันเสียเปรียบศิษย์รักอะครับ
โอ้แล้วรัดแบบอันเดอร์ฮุกแบบนี้ สมหวังทำอะไรไม่ได้ครับรัดใต้ปีก
แล้วตัวเองตัวเตี้ยกว่าครับดูครับดูครับ น้ำหนักมันเลยไม่มีครับการออกอาวุธของสมหวังอะครับ
พยายามจะขย่มเข่านะครับแต่ว่าศิษย์รักนี่เขาป้องกันเป็นอย่างดีครับ เข้ามาใกล้โดนเข่าอีกแล้วโอ้โห เข้าไปแบบไม่ดูตาม้าตาเรือนี่กระเด้งกระดอนออกมาแล้วครับ
โอ้โหเดินเร็วเลยครับสมหวังมีศอกนำครับแต่ไม่ถึงครับ
หมดหรือยังครับเจอเข่าไปเยอะจริงๆอาจจะถึงตัวแล้วครับแม่กรรมการยังไม่ทันแยกเข้ามาเข้ามาเจอแข้งซ้ายสกัดไว้
โอ้ยโดนเข่าอีก แกเข้าไปทื่อไปหน่อยครับสมหวัง โอ้ต้องมีอาวุธนำหน่อยครับ เข้ามาทื่อๆแบบนี้นี่ศิษย์รักเห็นหมดนะครับ ดูครับ เตะแล้วก็รวบเอาไว้ครับอาจจะหัก
คือปัญหาตอนนี้ครับศิษย์รักนี่จะหมดหรือเปล่าครับเจอพลังกดดันพลังเดินบุกเข้ามาของ สมหวังเลยครับ
โอ้แต่ก็
ไม่หมดก็ดีไปนะครับถ้าหมดนี่โหเป็นเรื่องเลยครับ
รัด
เพราะว่าใจนี่โหเต็มร้อยครับสมหวังเดินเข้ามาเจอแข้งขวาถึงตัวอีกแล้วตี โอ้อย่าเปรี้ยนะครับอย่าเปรี้ยนะครับ
ได้ใจครับสมหวังครับ โอ้บุกตะลุยเป็นการใหญ่ครับโอ้มีดักศอกด้วยครับศิษย์รักอ้าวรัดใต้ปีกรัดสามเหลี่ยม
โอ้เหมือนจะซื้อเวลาแล้วครับตอนนี้ศิษย์รักครับอาวุธออกน้อยไปหน่อยครับ กลับกลายเป็นสมหวังที่ขยันเลยครับตอนนี้
แต่ โอ้เข้ามาก็กอดกันนะครับนี่คือลักษณะการคลินช์ครับ ฝรั่งบอกแบบนี้ไม่ค่อยถนัดครับแต่มาดูคนไทยนี่โอ้โห ดูครับ
ดักกันแบบเนื้อๆนะครับ เข้าสู่ช่วงท้ายปลายยกแล้วก็ยังไม่หมดหวังหมดพลังใจนะครับ
โอ้ความพยายามกันนี่สุดยอดจริงครับสมหวัง
ปล้ำปล้ำแม่มีเขย่าครับไม่ยอมให้สมหวังทำอะไรครับ
วันนี้สมหวังจะสมหวังหรือเปล่าครับ โอ้แทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับ
แม่ดึงศอกกลับครับวืดไปล็อกแบบนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ
โอ้หมดยกครับครบ3ยกครับโอ้โหต้องดูครับ นี่ภาพชัดโอ้ยเสียบจังหวะนี้ตัวเด้งเลยครับ นี่เป็นแข้งซ้ายครับ
โอ้เชื่อว่าศิษย์รักนี่ก็หมดเหมือนกันนะครับปลายยกครับ
เราได้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้ว ในคู่นี้ครับกรรมการทั้ง3ท่านให้คะแนน 30 ต่อ 27 ให้ผู้ชนะและแชมป์ประจำสัปดาห์นักชก from the red
อ๋อแล้วก็เป็นหนุ่มแดนสตอครับขุนเข่าจากนครศรีธรรมราชครับศิษย์รักศักดิ์อินเตอร์ครับแม่คว้าชัยไปครับแล้วก็